รู้หรือไม่ ครั้งหนึ่งเคยมีคนอยากพิสูจน์เหรียญขุดสระของหลวงปู่หงษ์ว่าขลังแค่ไหนด้วยนะครับ หลังจากที่รับเหรียญจากโรงงาน พระอาจารย์ผู้ออกแบบเหรียญก็ตั้งจิตอธิษฐานครับ ขอชมบารมีหลวงปู่ จากนั้นเขาก็หยิบปืนขึ้น จ่อไปที่เหรียญระยะประชิด และยิงใส่เหรียญขุดสระเสมาทันทีครับ และผลก็คือมันยิงไม่เข้าครับ กระสุนหยุดเพียงแค่ผิวเหรียญ ต่อมาเขาได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้หลวงปู่ฟังโดยตรงครับ หลวงปู่ท่านยิ้มเบาๆ และพูดว่ารู้แล้วก็อย่าทำอีก เพราะของแบบเนี้ยไม่ควรประมาทครูบาอาจารย์ครับ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนจะปลุกเสกเหรียญด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเหรียญก็ถูกนำมาปลุกเสก โดยการปลุกเสกก็คือบอกเลยว่าไม่ใช่แค่หลักเดือน แต่เป็นหลักปีครับ มีทั้งแบบ 1 ปี 3 ปี จนถึง 16 ปีเลยครับ เสกจนหลวงปู่ท่านมั่นใจว่าเต็มแล้วพุทธคุณแน่นจนใส่เพิ่มไม่ได้อีกแล้ว ก็ไม่แปลกเลยครับที่ทำไมเหรียญรุ่นนี้จะกลายเป็นตำนาน ท่านถึงกับพูดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ถ้าใครบูชาแล้วไม่ได้ผลฆ่าฉันได้เลย ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Moorti Siam ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ